นะครับ ก็มาต่ออีกอันนึงนะครับ ไอเทม โอ้โห เสียงตีระฆังดังกังวานเลยนะครับ พอดีผมมาวัดเนาะ มาเพล ก็เป็นไอเทมอีกอันนึงนะครับ นี่ เป็นหมอน เบาะ เบาะหนุนหลังนะครับ คือเวลาเรานั่งเนาะ เวลาเรานั่งอย่างเงี้ย เนี่ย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  หลังมันมันก็จะ โค้งๆอะเนาะ ก็ลักษณะการนั่งเราก็เอานี้มานั่งมาหนุนไว้ หลังเราก็จะไม่ได้อะไม่ได้งอไม่ได้งอแบบนี้มันก็จะ ประมาณนี้นะครับ คือผมก็ จะว่าไปก็ ทำงานอยู่หน้าคอมจะเรียกทำงานก็ไม่เชิงนะครับมันไม่ได้ทำงานทั้งวันไง อยู่บ้าน หาตังออนไลน์นี่แหละครับ <laughs> เมื่อก่อนก็เปิดร้านเน็ตเนาะ ตอนนี้ร้านเน็ตมัน ไม่ได้แล้วก็ปิดร้านเน็ต แต่เราก็ต้องหาตังอยู่นะครับ ก็โชคดีหน่อยได้วิชา คอมพิวเตอร์อะไรมา ก็มาต่อยอดเอานี่แหละครับก็ ก็มีวิธีหาหาเงินออนไลน์เยอะแยะนะครับผมก็นั่ง นั่งทำวันละนิดวันละหน่อยไปเรื่อยๆเนาะ ก็เราก็ต้องนั่งนาน นั่งนานๆมันก็ปวดหลัง ก็เลยต้องหาอะไรพวกนี้นะครับมานั่ง ใครที่นั่งทำงาน ก็ลองหามานั่งดูนะครับ มันก็ช่วยให้เราไม่ปวดหลังช่วยให้หลังเราไม่คุ้มอย่างเงี้ย เวลานั่งอันนี้มันก็จะ ตรงๆอย่างเงี้ยนะครับมันก็ รู้สึกว่าสบายขึ้นนะ ถ้าเรานั่งตัวงอทั้งวัน มันก็ ทำให้เราปวดหลังปวดเส้นปวดอะไรไปเยอะนะครับ นี่ก็เป็น อีก อันนึงนะครับ ที่อาจจะไม่สำคัญที่สุดแต่ก็ จำเป็นนะผมก็ใช้อยู่ <laughs> เวลาเหยียดขาอะไรเงี้ยเราก็ออกจากหลังมา แล้วเราก็เอาไปรองขาได้นะครับมันจะนุ่มๆส้นเท้าเราจะได้ไม่ ลงกับ พื้นกับอะไรให้มัน มันก็จะมีอะไรรองรับนะครับก็ลองใช้ได้หลายอย่าง เวลานอนก็เป็นหนุนหมอนได้นะครับก็พับอย่างเงี้ย หนุนหัวได้ กรณีออกไปข้างนอกหรืออะไรเนี่ยมันก็ช่วยได้หลายอย่างเนาะ แต่ก็อาจจะมี อุปกรณ์เสริมเยอะหน่อยนึง <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับมันก็ไม่ได้วุ่นวายมากมาย นะครับก็ เป็น หมอนหนุนหลังนะ หมอนอิงแล้วกันเขาน่าจะเรียกหมอนอิง นี่ ก็หนุนหลังไว้ให้มันหลังตรงหลังยืดนะครับ จะได้ไม่ปวดหลังเนาะ อ่ะโอเคนะครับ ถ้าใครปวดหลังปวดเอวก็ลอง จัดท่านั่งดูนะครับ มันก็เป็นกับท่าเรานั่งนั่นแหละ นั่งนานๆหลังมันก็ กระดูกมันก็โค้งโค้งลงโค้งลงนานวันไปมันก็ ตึงก็ยึดนะครับ อ่าก็แนะนำนะครับอันนี้